BGVP ครับ Solomon เนาะหูฟังตัวที่ดีที่สุดของ BGVP หรือว่า Flagship ณเวลานี้ราคาเบาๆ ครึ่งแสน สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเบา iHAVECPU นะครับ วันนี้เราจะรีวิวหูฟังที่เป็นตัวสุดของ BGVP นะครับที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วตัวนี้เป็นตัว Solomon นะครับ ราคาหนัก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่า ห้าหมื่น นั่นเองนะ ห้าหมื่นหกสิบ บาท ถือว่าราคาหนัก เป็นหูฟังที่เป็นลักษณะของหูฟัง ไอ อี เอ็ม นะครับ หรือว่า In Ear Monitor นั่นเองนะ เป็นเรือธงนะ ตัวนี้ให้มา โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ เก้า driver นะครับ เก้า driver ก็คือ สอง ดี ดี สาม บี เอ แล้วก็ สอง อี เอส ที แล้วก็ สอง บี ซี ตรงนี้นะครับ เป็น driver ระดับ High-End เลยนะ จากตัวโซเนียนั่นเองครับ รับประกันศูนย์ไทยเนี่ยหนึ่งปีนะครับ คือ เก้า driver นี่มันสุดเหมือนกันนะ ผมเคยใช้หูฟังแบบ driver เดียว ปกติทั่วไปเนี่ย driver เดียว เต็มที่ก็ สี่ driver ใช่ไหมที่ผมใช้อยู่ เอฟ เอ เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย เอฟ เอ เก้า หก driver แต่ตัวนี้มาถึงมีมาถึง เก้า driver นะครับ เก้า driver รวมกันแล้วก็ เก้า driver นั่นแหละนะครับ ภายในตัวเดียวนั่นเองนะครับ ภายในข้างเดียวนะ คู่หูฟังเป็น สอง pin มาตรฐาน สองจุดเจ็ดแปด นะครับมิลลิเมตร แจ็คหูฟังเป็น สี่จุดสี่ balance นะครับ ในส่วนของ BGVP เนี่ยเราจะบอกก่อนนะ ก็มีชื่อเสียงในคนที่เล่นหูฟังนั่นเองครับ เป็นหูฟังมีสายเนอะ B คือ budget นะเท่ากับคุ้มค่านะ G คือ good นะครับ V คือ various คือหลากหลาย แล้วก็ P คือ pleasure นะครับ พึงพอใจนั่นเอง รวมกันเป็น BGVP เป็นแบรนด์หูฟังระดับ high-end จากประเทศจีนนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว BGVP ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคงคุ้นอยู่แล้วที่ตัวที่มันเบาๆเนาะ ก็คือจะมีสโลแกนที่เรียกว่าเป็นหูฟังที่มีความคุ้มค่าดีหลากหลายและพึงพอใจตามสไตล์ยี่ห้อนี้คือ BGVP นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทหูฟังที่โดดเด่นทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเองนะครับ มีรุ่นที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ชาวโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัว ดี เอ็ม จี ดี เอ็กซ์ ไฟว์ หรือว่า ดี เอ็กซ์ วัน นะครับ BGVP เนี่ยเป็นที่กล่าวถึงหรือว่าที่โจษจันในหมู่นักเล่นเป็นอย่างมากนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ย BGVP ก็ได้กลับมาทำตลาดในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีออกมาหลายรุ่นที่อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละนะครับ ผมเองก็ไม่เคยใช้หรอกนะครับ แต่ว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียงมากในประเทศจีนนะหรือว่าประเทศไทยด้วยผมเองก็อยากจะใช้ลองใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะมีหูฟังรุ่นใหม่ๆเข้ามาเตรียมเข้าสู่ตลาดอย่างเช่น BGVP ตัว เอ เอส เก้า นะครับที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดจาก ดี เอ็ม จี นะครับ มี Zero มี ดี เอ็น ทู แล้วก็ อี ดี ไฟว์ นะครับ มี อีกมากมายที่จะทยอยออกมาในช่วงท้ายปีนี้จนถึงต้นปีหน้านั่นเองนะครับโอเคดนตรีเนี่ยคือการพูดคุยกับจิตวิทยาของตัวเองนะครับ BGVP เนี่ยต้องการนำเสนอเสียงที่มีคุณภาพที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดและกังวานที่สุดโดยใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับมืออาชีพที่ทันสมัยที่สุดนั่นเองนะครับเราหวังว่าหากลูกค้าได้เลือกใช้ BGVP เนี่ยจะทำให้สัมผัสกับความสุขโดยแท้จริงคือการฟังเพลงเนี่ยจะมีความสุขใครหลายๆคนผมเองก็ใช้หูฟังในการที่จะเล่นเกมรวมถึง stream เกมอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปลองเล่นเกมดูด้วยว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับการผสมผสานเสียงดนตรีโดย BGVP เนี่ยมุ่งมั่นที่จะผลิตหูฟังได้คุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้านะครับให้ความสำคัญกับลูกค้าเสมอนะเป็นอันดับแรกเสมอนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพที่สุดมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับต่อเงินทุกบาทนั่นคือเน้นความคุ้มค่าเป็นหลักจะสังเกตว่าหูฟังของเขาเนี่ยมีหลากหลายราคาพันกว่าบาท สองพัน สามพัน ก็มีใช่ไหมเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับต่อลูกค้ามากที่สุดต้องการผลิตสินค้าที่คุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็ให้คุ้มทุกบาททุกสตางค์กับลูกค้าที่จ่ายไปนะครับโดยที่สินค้าของแบรนด์ BGVP เนี่ยได้ผ่านมาตรฐานการรองรับ High Resolution Audio ที่ญี่ปุ่นอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหูฟังตัวนี้ก็เป็นเรือธงตัวที่ดีที่สุดแล้วแหละตัวแตะ ห้าหมื่น อ่ะใช่ป่ะแต่ล่าสุดก็ลดเหลือสี่หมื่นกว่า สี่หมื่นสองพัน ถ้าคุณใช้โค้ดลดประมาณนี้แต่ว่ามันก็ยังเป็นหูฟังที่แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยจับมาเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยเรื่องความพรีเมียมเรื่องความโหดของหูฟังผมไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นตัวเก้า driver จริงๆนะครับอันนี้เป็นหูฟังเก้า driver ที่ใช้ driver ระดับ High-End จากตัว Sonion ด้วยนะครับ driver จาก Sonion อี เอส ที ครับรุ่นที่สามประสิทธิภาพมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับประสิทธิภาพสูงมากและการขยายความถี่สูงให้ความละเอียดที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับอันตัวนี้เป็นรุ่นเฉลิมฉลองนะครบรอบสิบปีของแบรนด์เป็นการผสมระหว่างเสียงแล้วก็ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับใช้สายวัดการที่เป็นห้าทางแล้วก็ท่อเสียงในสี่ท่อตรงนี้นะครับวัสดุจะแบ่งความถี่อิเล็กทรอนิกส์เช่นตัว Vishay บวกตัวต้านทาน เอ วี ที่มีความแม่นยำนะครับช่วยให้เสียงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับการกระจายความถี่สามความถี่ที่สมดุลความโปร่งของเสียงที่ยอดเยี่ยมและประสิทธิภาพเสียงที่สูงขึ้นนั่นเองนั่นคือความโหดนั่นแหละและความรู้สึกสามมิติที่ดีมากขึ้นก็คือเวทีเสียงมันโหดมากนั่นเองนะครับก็คือตัว flagship หรือตัวเรือธงเนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเป็นหูฟัง BGVP ที่โหดที่สุดดีที่สุดตั้งแต่ได้รับการผลิตมานะครบรอบสิบปีด้วยนะครับออกแบบโดยรวมของหูฟังเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากสัญลักษณ์ของกษัตริย์โซโลมอนในตำนานนั่นเองนะครับลวดลายเป็นคลาสสิกแล้วก็องค์ประกอบเชิงสัญลักษณ์ของยุคกษัตริย์โซโลมอนนะครับได้รับการออกแบบให้แบบเป็นกึ่งๆแบบวินเทจนิดๆแต่ว่ายังคงความจัดจ้านหรือความสวยงามของตัวหูฟังอยู่นั่นเองนะครับลวดลายเนี่ยเป็นเลขาคณิตนะครับลึกลับของโดมวิหารหรือว่าเส้นสายที่คล้ายกับมงกุฎของกษัตริย์นั้นงดงามแล้วก็เรียบเนียนเหลือเกินนะครับพื้นผิวแต่ละชิ้นเนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวในตำนานของโบราณและสีของแต่ละสีแสดงให้เห็นความสำคัญของประวัติศาสตร์อันยาวนานนั่นเองนะครับก็คืออิงตามกษัตริย์โซโลมอนนั่นแหละนะครับเปลือก body ขึ้นรูปเป็นตัวสามมิตินะอ่ายิงเป็นสามมิติอยู่แล้วเนาะเป็นเรซินสามมิติอยู่แล้วผ่านกระบวนการขัดเงานะครับและการพ่นสีหลายครั้งนะครับด้วยสีทองตัดขอบแล้วก็สีน้ำเงินเป็นต้นนั่นเองนะครับวัสดุของตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นเรซินทางการแพทย์ด้วยที่พิมพ์แบบสามมิติออกมานะครับโอเคความพิเศษของสายเคเบิลบ้างแล้วกันนะครับสายเคเบิลเนี่ยทำจากทองแดงผลึกเดี่ยวนะครับเป็นทองแดงที่บริสุทธิ์อยู่แล้วจากฟุรุคาวะนะครับถักผสมเนี่ยสี่เส้นโดยโครงสร้างท่อไขว้ของ List Type โฟร์ เอส นะครับสายเคเบิลแกนเดี่ยวนะครับ ยี่สิบสาม เอ ดับเบิลยู จี เนาะอันนี้ก็คือมีทำให้มันเป็นแกนรวมทั้งสิ้นทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเส้นนะครับสายสัญญาณที่มีความบริสุทธิ์สูงเนี่ยกำหนดเองเป็นสะพานความเร็วสูงพิเศษสำหรับสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับโอเค แค่สเปคนี้ก็โหดมากแล้วนะนะครับเก้า driver อีกต่างหากนะครับโอเค การผสมผสานระหว่างเสียงนะครับใช้หูฟังเนี่ยเก้าตัวนะมี อี เอส ที ดี ดี บี เอ แล้วก็ บี ซี ดี ตรงนี้นะคือเสียงต่ำนะครับเสียงกลางเสียงสูงก็เต็มที่แหละเก้า driver นั่นแหละนะครับ Double Bass นะ Double Bass Combo นะครับก็คือตัวที่เป็นคุมเบสนั่นแหละนะครับเป็นตัว combo เป็นตัวคู่ แปดมิลลิเมตรก็คือ พี ยู บวก แอล ซี พี ตรงนี้นะครับ Coaxial แนวนอนเนาะสมมาตรกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัว ดี ดี คือตัวคุมเบสของ BGVP ตรงนี้ก็เลือกเลือกกลุ่มเบสที่ให้พลังเพียงพอเบสยืดหยุ่นและความเร็วในการดีดกลับอย่างรวดเร็วและสะอาดคือเบสมันไม่บวมนะครับมันขึ้นแล้วมันลงเร็วนั่นเองนะครับ driver เสริมความถี่ต่ำแบบ Bone Conduction อย่าง Sonion เนี่ยให้บรรยากาศเสียงเบสที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับแล้วก็ driver Balance Armature คือ บี เอ นั่นแหละก็คือตัวกลางนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงของเดนมาร์กคือ Sonion สองพันสามร้อยเนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ที่เป็น บี เอ เดนมาร์ก Sonion E นะซีรีส์ บี เอ เนี่ยก็คือเป็น Solution Hardware ที่ประสิทธิภาพสูงให้ความละเอียดความถี่สูงก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร Balance Armature ใช่ไหมคือเสียงกลางนั่นเองนะครับโอเค แต่งขอบทองแล้วก็พ่นสีด้วยมือด้วยนะสีทองตัดขอบและสีน้ำเงินทองเป็นสีเดียวกับมงกุฎและเสื้อคลุมของกษัตริย์โซโลมอนนะครับเปลือก body เนี่ยผ่านการขัดเงาและพ่นสีเนี่ยหลายครั้งนะครับและเนื้อสัมผัสก็จะละเอียดอ่อนเป็นมันเงานะครับกระบวนการพ่นสีเนี่ยทำด้วย handcraft เนี่ยทำด้วยมือนั่นเองนะครับถ้าเห็นดวงดาวที่สดใสทอดยาวจากฝาครอบไปยังเปลือกนะครับและเราค่อยๆเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้น นี่คือภาพของหูฟัง In-ear Monitor สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เราให้ชีวิตกับพวกมันนะครับซึ่งเบ่งบานในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับโอเค โซโลมอนก็คือมีประวัติยาวนานนะเนาะมอบเสียงให้มันดีอยู่แล้วนะครับสั่งสมกันมาเป็นพันปีนะครับแบบว่าตัวรายละเอียดของหูฟังเนี่ยก็คือเก็บครบหมดแหละนะครับดังนั้นเนี่ยก็ตามชื่อมันแหละหูฟังที่ดีที่สุดของ BGVP ณเวลานี้ครับ BGVP SOLOMON ตัวนี้นะก็คือเป็น driver เนี่ยเป็น Sonion อี เอส ที คูณสองนะครับย่านกลางเป็น Sonion Balance Armature คูณหนึ่งนะครับย่านแหลมเป็น Sonion Balance Armature คูณสองนั่นเองนะครับ driver Dynamic Composite เนี่ยเป็น พี ยู แอล ซี พี เนี่ยขนาด แปดมิลลิเมตรเนี่ยจำนวนสองอันนะครับ driver Bone Conduction เนี่ยเป็นของ Sonion อีกสองอันนะครับการตอบสนองที่สูงมากนะ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปถึง เจ็ดสิบ กิโลเฮิร์ตซ์นะนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็น BGVP ตัวท็อปสุด Solomon สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท packaging มา โอ้โห เป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะ แพ็กเกจโหดมากนะครับ นี่ BGVP The Best Experience กล่องมันจะแบบเรียบๆอย่างนี้ใช่ปะ The Best Experience ก็คือเป็นหูฟังที่ดีที่สุดนั่นแหละ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แกะออกมาฟึบอลังการไหมชัดเจนเลยนะว่าอันนี้คือ Solomon อันนี้เป็นแบบปั๊มนูนตรงนี้นะครับ โอเค มันจะมี สอง ส่วนครับ ก็คือส่วนของ body อยู่ตรงนี้ เห็นปะนี่จะเป็นกล่องอย่างดีเห็นไหมนี่ข้างในจะมี body แล้วก็มาแกะกันนะครับ ข้างล่างถ้าเราแกะออกมาปุ๊บก็จะเป็นสายนะครับรวมถึงจุกหูฟังที่ให้มาแบบโอ้โหทั้งใสทั้งโฟม ทั้งอะไรต่างๆนามีให้เราเลือกนะนี่ก็จะบอกมาด้วยนะจะเป็น Liquid Silicone Ear Tip อันนี้เป็นซิลิโคนเหลวออกมานะครับมี Bass Ear Tip สำหรับเบสแล้วก็ Vocal นี่คือสำหรับเสียงนะก็จะให้มาด้วยอันนี้จะเป็นตัวแปรงความสะอาดนะครับอันนี้จะเป็นโฟมนะที่เราชอบใช้กันนะครับมีให้เลือกกี่แบบอะทั้งขนาดทั้งชนิดเนี่ยทั้งหมดกี่แบบครับสิบแบบที่เราสามารถที่จะเลือกใส่ได้ คือจุกหูฟังให้มาแบบครบมากๆเลยอันนี้นะครับโอเค อันนี้ก็จะมีเขียนว่า Solomon ด้วยนะโอเค ตรงนี้นะครับจะเป็นกล่องสำหรับหูดูดิอลังการชิบหายอลังการมากนะครับอันนี้เก็บสายมีสายคุณเลือกสองเส้นคราวนี้ตัว body ถ้าเราแกะออกมาใช่ไหมมันก็จะประมาณนี้นี่เป็น Demo ศูนย์สี่เจ็ดผมได้ศูนย์สี่เจ็ดมานะครับ body ก็จะเป็นลักษณะตรงตรงนี้ body มันจะใหญ่นะเพราะว่ามันมีต้องเก้า driver อยู่ข้างในเนี่ย body โคตรสวยเห็นปะเนี่ยซึ่งแล้วมันสลักชื่อด้วยนะอันนี้ BGVP นะครับตัว Demon ศูนย์สี่เจ็ด อาร์ ทางขวาอันนี้เกรด Solomon โอ้โหงานไม่โคตรสวยเลยเห็นปะเนี่ยอันนี้ handcraft นะขอบทองข้างในเป็นน้ำเงินอย่างนี้สวยสวยมากตัวหูฟังยังมีขนาดใหญ่ประมาณนี้ นะครับเห็นไหม คราวนี้สายของมันเนี่ยจะให้มาสองอันนะให้มาสองชุดนะครับก็คือจะมีสายให้เลือกแหละสองชุดนั่นเองนะครับพอแกะสายหนึ่งแล้วกันนะก็จะมีจุกอย่างดีนะสายมันจะยาว ค่อนข้างยาว ดูดิ อันนี้เป็นแบบ Solomon อย่างนี้ ใช่ไหมเป็นทองข้างในงานพรีเมียมจัดเลยแล้วก็สายยาวมากนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันมันสำหรับ professional เท่านั้นอ่ะมันใช้งานแบบโอ้โหเอาเรื่องกันนะสายหนักหนักแล้วเพราะว่ารายละเอียด detail ปกติเราเห็นแค่สายเดียวใช่ไหมแต่นี่คือแบบสี่สายไขว้อย่างเงี้ยดูดิดูสายมันดิอลังการไหมสมราคาจริงๆนะใช่ไหมแล้วลอง connector ต่อไปตรงนี้ใช่ไหมครับโอเค เราลองต่อดูอันนี้มีตัว L ด้วยมี left ด้วยนะครับแล้วก็ยิง left เข้าไปใช่ไหมตัวนี้ก็จะมีบอกว่า left นะครับก็ดูเอามันจะมี left กับ right แล้วก็ left เข้าไปขั้วต่อไปแบบสองเส้นแบบนี้เราก็สามารถต่อได้เลยนี่ จิ้มเข้ามาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ปุ๊บนี่ประมาณนี้เป็นแบบเกี่ยวหูนะ in-ear monitor ใช่ไหม สี่หมื่นกว่าบาทอะ สี่หมื่นเก้าพัน อะโหให้ตายเถอะโหดมากแต่ก็สวยมากเช่นเดียวกันนะครับนี่ต่ออย่างนี้แล้วเวลาใส่ก็สมมติใส่ข้างซ้ายก่อนก็จะเป็นลักษณะของการเกี่ยวหูแบบนี้ เห็นปะอันนี้ผมไม่ต้องเปลี่ยนหัวจุกเลยผมโอเคแล้วก็จุกนี้นะครับสวยไหม ก็ตึงดีอ่ะก็แน่นดีอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างที่อธิบายไปว่าถ้าคุณชอบแบบเสียงเนี่ยเห็นไหม vocal ear tips ก็คือเน้นเสียงเสียงร้องอันนี้เสียงเบสแล้วก็เป็น liquid เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเพิ่มเติมได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมโอเคที่ตรงนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันพอดีแล้วนะครับเปลี่ยนมากไปคือถ้าใครชอบปรับเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้แต่ว่าอันเนี้ยพอใส่แล้วปุ๊บ มันสวยเนาะ เห็นไหม พอใส่เต็มก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับการดีไซน์ของหูฟังเนี่ยเห็นไหมสมราคาเขาสำหรับ BGVP SOLOMON ตัวเนี้ยสมราคาเล่นเกมฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับดูดิ body แม่งสามมิติขึ้นรูปตัวเดียวนะครับเก้า driver เนอะตัวนี้เป็นรูปมงกุฎที่แล้วมันสลักชื่อได้ด้วยนะ Solomon ศูนย์ เจ็ด แอล ทางซ้ายทางขวาไม่รู้จะติอะไรครับนี่คือหูฟังที่โหดที่สุดละนะครับงั้นก็เดี๋ยวไปลองฟังกันเลยครับว่าเสียงมันจะมีอะไรบ้างมันจะกรุ้งกริ้งฟุ้งฟิ้งขนาดไหนเพราะผมเองยังไม่เคยลองนะเดี๋ยวไปลองกันเลยครับอันนี้เราก็เชื่อมต่อเรียบร้อยเนาะอันนี้คือโทรศัพท์ที่แบบทั่วไปนะเปิดเพลงอย่างนี้ทั่วไปใช่ปะนี่แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว แดก นะครับ แดก ที เอช เอ็กซ์ ก็คือรองรับ Hi-Res ก็คือ แดก ของ FiiO ที่ให้มาแบบเต็มตัวนี้ก็แพงนะหลายหมื่นเหมือนกันนะอุ้ยตื่นเต้นว่ะไม่เคยฟังขนาดนี้เลยนะตัว แดก เป็นอย่างนี้นะต่อแจ็คอย่างนี้เลย ก็ต่อบลูทูธออกมายิงเข้านี่ใช่ไหมต่อบลูทูธออกมานี่เป็น แดก เป็นส่วนภาคขยายด้วยนะครับเห็นไหมนะครับเป็น amplifier แล้วเป็นตัว แดก ด้วยเพื่อขับหูฟังตรงนี้นะครับฟังเพลงที่ผมชอบดีกว่า ตื่นเต้นเหมือนกันมั้ยเนี่ยเพราะว่าเราไม่เคยฟังหูฟังที่โหดขนาดนี้นะเดี๋ยวขอครั้งแรกก่อนนะขอลองกันนะ โอ้โหแป๊บนึงนะ อันนี้ลองจริงๆนะผมฟังสลันพอนะ นี่ฟังสลันที่ผมเคยฟัง โอ้โห เนี่ยเชื่อต่อบลูทูธอย่างเงี้ยเชื่อต่อบลูทูธอย่างเงี้ย ฟังแค่นี้พอ เดี๋ยวมันติดใจนะครับคือ ต้องบอกว่ามันดีดีมากมันดีเกินไปพูดง่ายคือตั้งแต่ผมฟังหูฟังมาค่อนข้างเยอะเนาะหลากหลายตัวใช่ป่ะหลัก เจ็ดพัน เก้าพัน ก็เฉยๆนะครับพอมาเจอตัวนี้คู่กับแอมของ FiiO ตัวนี้แล้วเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์แบบนี้คือนี่ขนาดแค่ฟังแบบจาก YouTube ปกตินะเสียงแม่งโคตรดีเนี่ยฟังจาก YouTube ปกติ YouTube Music ปกติเสียงแม่งโคตรดีคือแบบมันเปิดออกมาเป็น แอล แดก ใช่ป่ะเก้าสิบหกกิโลเฮิรตซ์ใช่ป่ะเนี่ยตัวเนี้ยนะมันก็ DAC มันก็โหดอยู่แล้วแหละตัวเนี้ยเราก็ใช้ DAC ดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็มาต่อเงี้ยเสียงนี่คือแบบเพลงเดียวกันแต่ให้เสียงออกมาได้แบบผมใช้คำว่าคนละโลกเลยคือคนละเรื่องเนี่ยผมเคยฟังปกติมาเลยเพราะผมใช้หูฟังทั่วไป in-ear ปกติใช่ไหมตัวละ สามสี่ พันนะครับหรือเต็มที่ที่ใช้ stream ก็คือใช้เป็น FiiO เอฟ เอ เจ็ด ตัวละ เก้าพัน ใช่ป่ะเจอตัวนี้ สี่หมื่น เนี่ยคือผมมองว่ามันดีเกินไปจนแบบมันหาตัวตายตัวแทนคือไม่อยากฟังเยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าหาถ้าฟังเยอะขนาดนี้เราจะฟังอันเก่าไปได้เลยอะ คือเสียงแบบเสียงกุ้งกิ้งเสียงที่เราไม่เคยได้ยินมันออกมาได้นะเสียงกลางเด่นสุดเสียงกุ้งกิ้งเสียงเบสเวทีเสียงเวทีเสียงไม่เท่าไหร่แล้วผมนะมันไม่ค่อยกว้างแต่เสียงนักร้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรชัดเสียงกุ้งกิ้งเสียงใสเสียงดนตรีที่เรามันแอบอยู่ในหูฟังที่มันเบาๆที่มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะอันนี้โหดมากคือแบบแค่นี้ยังยังรู้สึกว่าโอ้โหแม่งตามราคาแม่งสุดจริงๆนะจริงๆนะเก้าไดเวอร์นี่แม่งสุดจริงๆนะ ไม่บาดหูด้วย ผมฟังเพลงเพราะขึ้นเลยนะ เพราะตัวเนี้ยเสียงแม่งโคตรดี คือไม่รู้จะว่ายังไงด้วยความด้วยความที่เป็นเก้า driver ด้วย แล้วแยกเสียงอย่างชัดเจนคือนักร้องเสียง vocal เสียงกลางหรือว่าเสียงนักร้องเนี่ยโหดมาก เสียงกรุ้งกริ้งเสียงแหลมเสียงอะไรเนี่ยพอดีแล้วเบสเนี่ยก็คือไม่มีความบวมเลย ให้ความแน่นแล้วเก็บตัวดีนะครับ เวทีอย่างที่ผมบอกแม่งเน้นเข้าแบบอัดเข้าหู คือผมอยากให้ทุกคนลองฟังอะแม่งโคตรโหดแม่งโคตรมหัศจรรย์สมราคาจริงครับตัวนี้ครับ BGVP SOLOMON ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าใครชอบเสียงอย่างนี้ ถือว่าโหด โหดจริงๆ การันตีเลยจากที่ผมใช้หูฟังมา โอ้ยี่สิบสามสิบตัว ไม่เคยฟังเพลงนี้ รออยู่อย่างนั้นของสลันเนี่ย ได้ดี เพราะว่าหูฟังผมฟังทุกวันใช่ปะ แม่งคือเสียงที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเคยฟังมา และก็สมราคาจริงๆสำหรับ BGVP SOLOMON ตัวนี้ครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สมราคาใครอยากซื้อแบบอย่างเงี้ยมีจำหน่ายนะ อาจจะไม่ใช่ที่ iHAVECPU ก็ได้ที่มีที่อื่นก็ได้ แต่บอกยอมรับว่าตัวละ สี่หมื่น ไม่เสียดาย ถ้าคุณมีตังค์ซื้อเถอะครับ BGVP SOLOMON หูฟังที่ดีที่สุดจาก BGVP และรับประกันเสียงโดย iHAVECPU เสียงแม่งสุดจริงๆครับ จาก iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ